สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดอยู่ในลัคนาราศี
กรก
กรกฎ
ฎ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ
อือฮึ
จะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
อ่า
แล้วสำหรับผู้ที่เอ่อเห็นว่าความอ้วนไขมันส่วนเกินไม่ดีกับร่างกาย เขาเรียกว่ากังวลใจในเรื่องนั้น
อืม
สลิมมีช่วยได้ สลิมมีปลอดภัย
อืม
ไร้สารเคมีค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าตอนนี้คนที่เป็นโควิดเนี่ยที่เสียชีวิตเกิดจากไขมันทั้งนั้นเลย
อืม
นะคะ เราก็เลยมาบอกข่าวตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค
มาเริ่มกันในเดือนนี้เลย
อือฮึ
เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภา
ค่ะ
เป็นเดือนลาภะของปู เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าลาภะเนี่ย
อือฮึ
ลาภผลอยู่แล้วลาภผลดีๆจะต้องเกิดขึ้นกับปูในเดือนนี้แน่นอน
อือฮึ ค่ะ
โดยที่มีพิมพ์อยู่เคียงข้าง ไปอยู่กับเขาตลอดอะช่วงเนี้ย
คือถ้าใครโชคดีก็ไปติดกับคนนั้นน่ะ
อ่าก็แหมคุณอ้อยก็รู้พิมพ์กับปูอะคบกันมานานแล้ว
ค่ะ
นะเราต้องบอกว่าเดือนนี้ปูคุณมีความโชคดีแน่นอนคุณมีความสว่างเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอนเดินไปไหนนี่ติด แอล อี ดี เขาเรียกว่าติดกระตัวไปเลยอ่ะอืมจะต้องมีความไบรท์แน่นอนเดือนนี้เดินไปไหนนี่ออร่าจับอืมออร่าเศรษฐีนีจับแน่นอนเดือนนี้นะ
ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
เริ่มกันในวันที่หกพฤษภาคมนะคะ
พฤษภา ค่ะ
เริ่มในวันที่หกพฤษภาคมดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแล้วเป็นเกษตร
อือฮึ ค่ะ
โอ้ย้ำเสียงดังเลยเพราะหกพฤษภาเป็นต้นไป
ค่ะ
คุณจะได้พบความโชคดีแบบมาเต็มร้อยแบบมาเต็มร้อยชนิดที่บ่งบอกเลยว่าเดือนนี้ไม่ว่าคุณหวังอะไรเช่นการงาน
อืม ค่ะ
ถ้าคุณหวังว่าคุณอยากเปลี่ยนงานอยากได้งานใหม่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออยากทำอะไรให้มันจบในเดือนนี้
อืม ค่ะ
คุณก็จะได้รับความสมหวังเรื่องการเงินถ้าคุณหวังที่อยากจะให้การเงินของคุณมีการขยับขยายยอดขายดีขึ้นหรืออยากจะได้การเงินชนิดที่ว่าไปขอเครดิตแล้วมีการตอบรับที่ดีมีการตกลงในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเงินคุณก็จะได้รับความสมหวัง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือลาภผลมาแน่นอนแล้วในเรื่องความรักด้วยนะดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวความรัก
อือฮึ
แล้วมาดูคู่ครองคุณสิดาวเสาร์เป็นเกษตรเล็งมาแบบนี้
ค่ะ
เล็งแบบไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรขัดขวางแล้วเพราะฉะนั้น เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวเขาเองจะต้องมีความสุขในเรื่องความรัก คนที่มีปัญหาน่ะจบไปแล้วขายต่อไปแล้วไม่ใช้และอดีตอเดิตอะไรทั้งหมด
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้มีความสงบสุขในเรื่องความรักใช้ความสงบสุขเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันมีความลงตัวอืมทุกอย่างเคลียร์คัดชัดเจน
คือกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เหนื่อยมาเยอะกังวลใจมาเยอะ
มาก อืมมากต้องบอกอย่างนี้ว่า จุดเนี้ยเป็นจุดที่เรียกได้ว่าทุกอย่างคือ complete แล้วอืมไม่ได้มีความร้อนรนร้อนใจอะไรเท่าไหร่แล้วในช่วงนี้สำหรับคนไม่มีคู่ล่ะโอ้สบายตอนนี้เหมือนรักตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทำอะไรก็รู้สึกสดใสไปหมดโอ้โสดแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองหรืออะไรแบบนี้แต่พอรู้สึกอย่างนี้ปุ๊บชักเริ่มมีคนมาชอบอืมเริ่มรู้สึกว่าเรามีออร่าไงเดินไหน แอล อี ดี ติดหน้าไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเห็นก็ออร่าจับก็ชอบความสวยความไบรท์อะไรของเศรษฐีนี่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณมีเสน่ห์เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ คือเขาดูแลตัวเองรักตัวเองแล้วพอคนที่รักตัวเองพลังงานดีๆ
ใช่แล้ว
พลังงานแห่งความรักมันก็อยู่รอบตัวเองก็เกิดขึ้น
อืม เกิดขึ้นใช่อืมนะ
ก็นำพามาให้คนหลงรักคุณได้
อืมก็เขาอะรู้จักพิมพ์ไงคุณอ้อย
<laughs>
เราก็เลยจะฉายไบรท์ไปด้วยกันนะ
ค่ะ
แล้วมาต่อกันในวันที่สิบสามพฤษภานะคะสิบสามพฤษภาดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ช้าโอ้ยไม่ได้หยุดเลยค่ะไม่ได้อยู่บ้านแน่ๆเพราะว่าสังคมวุ่นวายสัตว์ช้าคือสังคมเพื่อนคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆชักรู้สึกว่าตอนนี้เป็นคนของสังคมรู้สึกว่าตอนนี้เก็บตัวอยู่บ้านไม่ได้แล้วจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นอาจจะไม่ได้ออกไปพบปะอะไรเยอะแยะแต่มีการติดต่อกันตลอดเวลา
ค่ะ ไม่ได้ออกข้างนอกแต่สายไม่ได้สายโทรศัพท์ไม่ว่าง
อืม ไม่ว่างอยู่บ้านก็แบตยังหมดได้อะไรแบบนี้คือติดต่อตลอดเวลาทั้งด้านออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่มีการสนทนาหรือมีอะไรคือทำให้ได้รับผลดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งที่คุณจะเป็นที่รู้จักของคนในช่วงเวลานี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไม่เสียเวลาในการพูดคุย
ใช่แล้วแล้วสำหรับคนเนี่ยตอนนี้สื่อออนไลน์เยอะมากขึ้นคนเราก็เวลาขายของหรืออะไรต่างๆก็มักจะใช้สื่อเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณบอกเลยนะว่าปูคุณออกหน้ากล้องได้เลยตอนนี้คุณสามารถที่จะยืนหน้ากล้องไลฟ์ขายของได้เลยเพราะว่าคุณสวยแล้วคุณดูดีมากเลยในตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
Okay.
ทำให้ยอดขายดีด้วยบอกงี้เลยแล้วมาต่อกันในวันที่สิบห้าพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
ดาวอาทิตย์ยกเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะอาทิตย์เขาเป็นการเงินน่ะเมื่อกี้อ่ะอยู่กัมมะเงินก็ดีแล้วนะนี่มาอยู่ลาภะนี่คือ
ค่ะ
twin action คือเงินคุณดีแน่ๆดีแน่นอนต้องใช้คำว่าดีแน่นอนเลยนะแล้วมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นถ้าคนที่อยากจะขายอ่ะตั้งใจว่าเฮ้ยฉันอยากจะขายทรัพย์สินหรือฉันอยากจะซื้อทรัพย์สินหรือฉันจะทำอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินแล้วมันทำให้
ค่ะ อา
ตัวคุณมีเงินในบัญชีมากขึ้นหรือมีเงินมากขึ้นหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้รับอะไรแบบนี้ช่วงนี้อืมเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนลาภะลาผลที่ต้องบอกว่าจริงๆลาภมารอบตัวอืมน้ำตกอยู่แถวนี้กวาดเอาเอง
อืม คือบางคนที่ไม่เคยมีเงินเก็บ
<laughs> อืม
อยากมีเงินเก็บ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีเงินเหลือเก็บได้
มีแน่มีแน่แล้วเราจะบอกว่าปูเนี่ยการเงินเขาเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยนะเขาอะไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยคุณอ้อยดาวอาทิตย์เนี่ยเวลาอยู่ในเรือนการเงินไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยไม่ใช่คนที่จะใช้เงินแบบไม่คิดแต่เพียงแค่เขาเป็นคนที่ใช้เงินทุกอย่างเนี่ยด้วยเหตุและผลที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนรักพวกพ้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมการใช้เงินที่ใช้ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องหมายเลยว่ามันจะไม่ได้คืนมาเพราะว่าตัวคุณเองลงทุนอะไรก็แล้วแต่ปูเขาจะเป็นคนที่กวาดเรียบหมดเพราะเขามีแปดขาเขาจะสามารถที่จะกวาดอะไรได้หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากถ้าคุณจะลงทุนถ้าคุณจะขายอะไรหรือจะออกสื่อหรือจะลงทำอะไรก็แล้วแต่คือมันดีกับเขามาก
อืม อ่า
อืมมันเป็นเดือนลาภะที่ทำอะไรก็ได้ลาภผลดีไปหมด
คืออยากจะริเริ่มทำอะไรก็ทำได้
ใช่อืมจังหวะที่ดาวเดินไม่ดีให้อยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำเยอะพยายามหลีกเลี่ยงให้เวลามันผ่านไปจนถึงเวลาดวงดีแบบเนี้ยแล้วเราก็มาทำมันจะได้ไม่ขาดทุน
อืม อือฮึ ค่ะ
อ่านะคะแล้วพอมาวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา
ค่ะ
ดาวศุกร์เดินเร็วจัดเลยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแต่มาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร
ค่ะ
อืมคู่นี้นะเราต้องบอกว่าหกสามเนี่ยจริงๆหกสามถ้ามองไปในเรื่องความรักเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นคู่มหาเสน่ห์คู่มหาเสน่ห์มาอยู่ในเรือนวินาศจังหวะปลายเดือนเราต้องย้ำปูว่าปูคนที่มาชอบเราเช็คให้ดีนะ
อืม
ว่าเขาโสดจริงเปล่าหรืออะไรแบบนี้คุณอาจจะไปเจอชนิดที่ว่าคนมีเจ้าของแล้วหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนั้นอย่าเลย
อ่า ค่ะ
อะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยไปผ่านไปเดี๋ยวสุดท้ายเราได้คนดีแน่นอน
อืม
อันนี้มองไปในเรื่องความรักนะช่วงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเป็นต้นไปแต่ถ้าเรามองไปเรื่องลาภผลล่ะ
ค่ะ อืม
ลาภผลมาเข้าเรือนวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเองอาจจะได้ลาภผลแบบลาภลอยในช่วงหลังสามสิบเอ็ดพฤษภาลาภลอยนั้นอาจจะมาแบบชนิดที่ว่าไม่ทันตั้งตัวอาจจะไม่ใช่ลาภใหญ่แต่เป็นลาภที่เราคาดไม่ถึงเช่น
ค่ะ อืม
เราคิดว่าเราอ่ะจะขายของคือจบแล้วไตจบแล้วไม่ได้มีอะไรเพิ่มแล้วอยู่ดียอดมันเข้ามาแบบรัวๆช่วงปลายเดือน
อ่าฮะ อืม
เออมันทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงลูกค้าเก่ากลับมาเขาเคยหายไปนานแล้วอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อยู่ดีก็กลับมาคือทำให้ตัวคุณเองมีลาภผลที่ดีขึ้นหรือลาภผลเรื่องการงานล่ะการงานคืออยู่ดีๆก็มีช่วงปลายเดือนคือมีอะไรที่บ่งบอกว่าเฮ้ยตัวคุณมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือได้รับโปรเจกต์อะไรที่มันแบบเกินความคาดหวังอ่ะเอออยู่ดีผู้ใหญ่ก็เอ็นดูซะงั้น
อ่า ค่ะ อ่า
อยู่ดีก็มีคนให้โอกาสแบบง่ายๆทั้งๆที่โอ้โหฉันขอมาเป็นแรมปีแต่ไม่ได้ช่วงคู่ฟุกเนี่ยมาอยู่วินาศเนี่ยมันได้มาง่ายๆแบบชนิดที่ว่าง่ายจัดจนเราคิดว่าเฮ้ยมันดีจริงเหรอ
เป็นคะแนนพิศวาสก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเอ่ออยู่เบื้องหลังไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้
เออ อืม
แสดงออกนอกหน้าอะไรมาก ก็คือได้มา ลับ
อืมอันเนี้ยเป็นลับๆจริงๆ
ๆอืม
อาจจะได้มาจากแรงถีบดัน <laughs> ไม่ใช่แค่แรงผลักดันธรรมดานะคือมันได้แบบฟุกๆเลยในช่วงจังหวะนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าในเดือนนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เป็นเดือนลาภะลาผลคำว่าลาภะลาผลเนี่ยเราอย่าไปมองไปในเรื่องโชคลาภอย่างเดียวอย่าไปมองไปในเรื่องการเสี่ยงโชคอย่างเดียวอย่าไปมองอะไรที่เงินที่เรายังไม่ได้ทำงานแล้วมันได้มาโชคลาภลาภผลเนี่ยมันอาจจะได้มาจากเรื่องการทำงานหรือการขายของหรือการลงทุนหรือการอะไรที่เรามีการกระทำแล้วเราคิดว่าเฮ้ยฉันลงทุนตรงนี้ไปฉันคิดว่ามันคงจะได้กำไรสักสองหมื่นอยู่ดีปลายเดือนอุ้ยดีขึ้นไปเป็นสามหมื่นห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันได้เกินคาดอะไรแบบนี้แต่มันได้มาล้วนๆจากการกระทำของตัวเองนั่นเอง
ค่ะ คือถ้าไม่ทำก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเกิดทำก็คืออาจจะได้มากขึ้นมากกว่าเดิม
ถูกต้อง มากกว่าเป้าที่ตั้งไว้สรุปเดือนนี้เป้าแตกอ่ะ
อ่า
อ่านะ <laughs> โอเคงั้นก็ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะเปิดมาเขาเป็นเก้าถ้วยอ้วนท้วนสมบูรณ์เดือนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มากับราชาดาบนะคะแล้วการงานเขาล่ะคะเป็นเจ็ดถ้วยเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมากับห้าดาบด้วยต้องบอกว่าการงานหนักนะเดือนนี้
ค่ะ
แล้วการเงินเขาเป็น justice คือเนี่ยมีในเรื่องของการขายออกด้วยของทรัพย์สินหรือการซื้อเข้ามานะแต่การเงินเดินดีอยู่ค่ะมากับแปดถ้วยนะคะความรักเดทมีการเริ่มต้นใหม่นะแล้วก็อะไรนิ่งๆอยู่แต่ให้ระวังในเรื่องปากเสียงกันด้วยนิดนึงก็คือชาริออตแต่เราจะบอกว่าพอปลายเดือนมันมีเรื่องคนที่โสดจริงเปล่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะแล้วบทสรุปคุณเป็นแปดไม้เท้ามากับราชินีเหรียญ
อืม อืม
คือยังไงเดือนนี้มีเงินแน่นอนอ่ะ
ค่ะ
อืมต้องบอกว่าปูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ตั้งแต่เราคบกันมาคุณก็มีข่าวดีมาตลอด
อ่าก็คือเขาเจออะไรมาเยอะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาได้รับข่าวดีบ้างแล้ว
อ่า ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณปูหรือว่าคุณลัคนาราศีกรกฎอยากจะทราบว่าครึ่งปีที่เหลือเนี่ยอ่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้างเนี่ยจะมีการดูแบบโหราศาสตร์ร่วมสมัยในช่อง Rita Star Connect นะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าครึ่งปีหลังนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในอีกแง่มุมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
อืม อือฮึ
ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะกดเข้าไปกดติดตามช่อง Rita Star Connect นะคะช่องของอ้อยเองค่ะ
ค่ะ
นะคะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ